สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกคู่ระหว่างนักตบหนุ่มไทยกับนักตบหนุ่มเวียดนามนั้น ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่จางหายซึ่งการแข่งขันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันแล้วว่านักตบไทยเราเชือดเวียดนามแบบนิ่มๆ ชนิดที่กองเชียร์ไทยเราหัวใจจะวาย 3-0 เซต หลายท่านนะครับที่ไม่ได้ชมการแข่งขันก็จะไม่ทราบรายละเอียดกันมากนักแต่สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมการถ่ายทอดสดนั้นก็จะพูดเสียงเดียวกันว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงในทีมนักตบของเราเป็นอย่างมาก หลายท่านนะครับอาจสงสัยและอาจจะถามว่าอะไรบ้างล่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเห็นในเกมที่ผ่านมานะครับผู้เล่นทุกคนไม่มีใครเป็นตัวเด่นเล่นดีทุกคนแต่ละคนมีความสำคัญแต่ละตำแหน่งมีความสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นนะครับการทำคะแนน นัดวันนี้นะครับที่เราเอาชนะเวียดนาม 3-0 เซตนั้นผู้เล่นไทย ทำแต้มดังนี้ครับณภาเดชพินิจดีทำไป 13 แต้มกฤษดานินสวัยครับทำไป 12 แต้ม ชัยวัฒน์ถุงคำนะครับทำแต้ม 11 แต้ม อนุรักษ์พันลำ 10 แต้ม อนุชิตภักดีแก้ว 7 แต้มอมรเทพคนหาร 3 แต้มบุญฤทธิ์วงทร 3 แต้ม นัดที่เราลงสนามนัดแรกครับเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 ในวันนั้นนะครับชัยวัฒน์ทุงคำทำ 13 แต้ม นภาเดชพินิจดี 11 แต้มกฤษดานินสวัย 11 แต้ม อนุรักษ์พันลำ 10 แต้ม อนุชิตภักดีแก้ว 6 แต้มณรงค์ฤทธิ์จันทร์พิลมทำ 2 แต้ม อนุชพรหมจันทร์นะครับ 1 แต้ม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นได้จากเกมนัดที่เราชนะเวียดนามในวันนี้และอินโดนีเซียในวันนั้น สิ่งแรกเลยนะครับคือการเสิร์ฟลูกเสิร์ฟของปีนี้นะครับเมื่อมองกลับไปที่ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ถึงความแตกต่าง ปีนี้นะครับใช่ว่าผู้เล่นของเราไม่ตีเสียนะครับมี อย่างอนุชิตนะครับก็เสิร์ฟเสียและเสียในช่วงสำคัญก็มี ด้านนภเดชนะครับปีที่ผ่านมาเสิร์ฟเสียบ่อยแต่ปีนี้พัฒนาด้านการเสิร์ฟของเขาถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับจนเสิร์ฟเอสได้หลายลูกเหมือนกันความนิ่งครับมีสมาธิกับเกมทำให้จิตใจของผู้เล่นทีมชาติไทย ในวันนี้นะครับไม่รนไม่เกร็ง เล่นตามไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้จากทั้ง2เซตแรก เราเล่นนะฮะแบบคะแนนตกเป็นรองตลอดแต่ท้ายๆเซตเราพลิกกลับมาชนะได้ สิ่งนี้นะครับต้องนับถือหัวจิตหัวใจของนักตบเรา ว่านิ่งมาก นักตบนิ่งแต่คนชมหัวใจจะวาย สิ่งหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยคือการตามลูกทุกคนในทีมนะครับมีส่วนช่วยในเกมรวมไปถึงการบล็อกเกมบล็อกนั้นนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นอย่างมากและมีส่วนที่สำคัญที่สุดทำให้ไทยเราชนะมา2นัด ต่อมาครับการเล่นที่เป็นระบบมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนและปีนี้นะครับดูจากวิธีการเล่นแล้ว น่าจะตามระบบของโค้ชปาร์คทั้งหมดและวันนี้นะครับเราจะเห็นถึงกลิ่นของโค้ชปาร์ค ไม่ว่าจะเป็นการแก้เกมการ challenge การเปลี่ยนตัวการขอเวลานอกแกทำได้ทุกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะเหลือเกินนักกีฬาควรเข้านักกีฬาควรออก2นัดที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด นักกีฬาคนเก่าแต่การเล่นไม่เหมือนเก่า สิ่งที่พูดมาจะเป็นจริงอย่าง2นัดที่ผ่านมาหรือไม่พรุ่งนี้ 18 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกา เรามาพิสูจน์กันเพราะไทยเรานะครับมีคิวลงสนามอีกนัดเจอกับฟิลิปปินส์เจ้าบ้านท่านผู้ชมอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับนักตบไทยเรานะครับวอลเลย์บอลชายเราได้โค้ชต่างชาติได้โค้ชเกาหลีการเล่นแบบ2นัดที่ผ่านมาความดุดันความเหนียวแน่นคะแนนตามแล้วไม่ท้อ มีปาดจนเข้าเส้นชัยเชื่อว่าวอลเลย์บอลชายเราคงจะกลับมาเป็นที่นิยมเหมือนวอลเลย์บอลหญิง ควันหลงต่อมานะครับหลังเกมที่เวียดนามพ่ายเรา0-3 เซต ชนิดที่ไม่ต้องตามไม่ถูกใจแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเลยทีเดียวนะครับถึงขนาดให้ยุบทีมวอลเลย์บอลชาย แถมยังบอกอีกว่าทางที่ดีคือควรไล่โค้ชและนักกีฬาที่เล่นไม่ดีออก ถ้านักกีฬาทีมชาติเล่นแบบนี้อยู่ไปก็เปลืองสตังค์ บางท่านนะครับถึงก็บอกว่าอันดับ4ก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะเราพ่ายแพ้แค่3ทีมท็อป บางรายนะครับ <laughs> บางรายนะครับแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามกล่าวเช่นนี้นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อนของฉัน เหมือนเดิมมา20กว่าปีแล้วล่อนเล่ไปทั่วเอเชียอาคเนย์แต่ยังแพ้ไทย 10 นัดแพ้100 นัด ก็เรียกได้ว่านะครับแฟนเวียดนามชุนจัดกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม เดือดนะฮะเดือดเดือดมากครับณเวลานี้ หญิงแพ้แล้วชายยังไม่แพ้อีก และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานของเรานำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ